สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง LisaWay ครับ วันนี้ก็มีเรื่องมาอัปเดตกันอีกเช่นเคยนะครับ พอดีวันนี้ครับผมเอาเรื่องนะครับของแฟนจีนนะครับที่เขามีโอกาสได้ไปเจอกับ Lisa ที่ Paris นะครับ ซึ่งอันนี้เขาเป็นผู้หญิงนะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นสาวจีนละกัน ก็ขออนุญาตหยิบยืมข้อมูลจาก Twitter ของคุณสลัดมันเทศด้วยนะครับ อันนี้ผมกดแปลภาษามานะครับ ไม่แน่ใจว่าจริงๆชื่อ Account เขาเนี่ยคือสลัดมันเทศหรือเปล่านะครับ ก็ขออนุญาตด้วยครับ พอดีเขาเป็นคนหารูป footage ต่างๆเหล่านี้นะครับ ที่เป็นแฟนจีนนะครับ ที่มาลงเอาไว้ เอามาให้ได้ดูเผยแพร่มาต่อกันนะครับ มาเข้าเรื่องกันครับ คือตรงนี้นะครับเขาแปลออกมาว่าตัวสาวจีนคนนี้นะครับเขาบอกถึงความรู้สึกนะครับที่เขาได้เจอกับ Lisa ที่ Paris นะครับว่าเขารู้สึกยังไงครับ เขาบอกนะครับว่าตัวจริงของ Lisa เนี่ยเหมือนกับนักเรียนมัธยมปลายเลยครับ สวยแล้วก็สดใสนะครับ ลองนึกภาพดูนะครับว่าเขาเหมือนกับเจอเด็กม.ปลายนี่แปลว่าต้องเด็กมากๆเลยนะครับ เรียกได้ว่าเป็นวัยที่สดใสสุดๆนะครับ เขาบอกว่าน้องเนี่ยผอมนะครับ ผอมมากๆเลย แล้วก็มีผิวที่ขาวมากๆอีกด้วยครับ และที่สำคัญที่เขาเขียนเอาไว้นะครับ เขาบอกว่ารอยยิ้มของ Lisa เนี่ยน่าหลงไหลมากๆเลยครับ เขาบอกว่าตอนที่น้องอยู่กับเพื่อนๆนะครับ น้องจะเด่นสะดุดตามากครับ คือเขาบอกว่าเมื่อไหร่นะครับที่น้องอยู่กับเพื่อนๆแบบเนี้ย เขาจะมองเห็น Lisa เนี่ยเตะตาก่อนเลยแบบว่าสะดุดตาแล้วก็มองไปที่ Lisa ก่อนใครๆเลยนะครับ หลังจากนั้นเขาก็บอกว่าเขาเนี่ยไม่สามารถที่จะละสายตานะครับจาก Lisa เนี่ยไม่ได้เลยนะครับ เรียกได้ว่าสะกดจิตกันเลยทีเดียวนะครับ เขาบอกว่าตอนที่น้องเริ่มจะเดินจากไปนะครับ จากที่เขาเห็นเนี่ย เขาบอกเลยว่ามันเป็นอะไรที่อดใจไม่ได้เลยนะครับ ที่จะจ้องมองไปที่ขาของ Lisa นะครับ เขาก็โฟกัสมองไปที่ขาของน้องเนาะยาวๆไปเลยนะ ก็ต้องบอกว่าเราเคยทำคลิปเกี่ยวกับขาของ Lisa ไปด้วยนะครับ Lisa เนี่ยเป็นคนที่มีขาสวยมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นไม่แปลกที่จะไปสะกดจิตของคุณแฟนจีนคนนี้นะครับเนาะ ซึ่งสาวจีนคนนี้ครับเขาก็เล่าเรื่องราวนะครับที่เขาได้มีโอกาสไปพบเจอกับ Lisa นะครับ ก็ต้องขออนุญาตขอบคุณคุณ account คุณสลัดมันเทศอีกหนึ่งครั้งนะครับที่เอามาลงแล้วก็แปลเอาไว้ด้วยนะครับ ก็นี่แหละครับเรื่องราวดีๆที่มีแฟนได้ไปพบเจอนะครับ แล้วก็เป็นตัวอย่างที่ดีเช่นกันครับ อย่างคุณแฟนคนนี้เนี่ยเขาก็ไม่ได้ไปวุ่นวายหรือว่าลุกล้ำอะไร Lisa นะครับ แล้วก็คือแค่ได้เจอเนี่ยก็อย่างที่บอกนะครับว่าถ้าพวกเราเนี่ยมีโอกาสได้เจอนะครับ ก็คง happy สุดๆนะครับ แบบว่าแค่ได้เจอได้เห็นนี่ก็ถือว่าเป็นบุญแล้วนะครับ แต้มบุญหมดกันเลยทีเดียวแหละ ประมาณนี้นะครับอัปเดตกันประมาณนี้ครับเช้าๆกับความรู้สึกของสาวจีนที่ได้ไปพบกับ Lisa ที่ Paris ครับ เป็นเรื่องที่น่าสนใจน่ายินดี แล้วก็ดีใจกับคุณแฟนจีนคนนี้ด้วยนะ ที่มีโอกาสได้เจอกับ Lisa นะครับ เรียกได้ว่าเป็นอะไรที่ happy สุดๆไปเลยไว้เจอกันใหม่ในส่วนของคลิปถัดไปครับทุกคน ตอนนี้ผมขออนุญาตไปก่อน สวัสดีครับ